สวัสดีค่ะวันนี้แอนมีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องมาฝากกันนะคะเป็นเรื่องของจิตที่หวงค่ะพอดีไปเปิดเจอข้อมูลมานะคะเป็นเรื่องเล่าของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลค่ะเป็นหนึ่งในพระอริยสงฆ์นะคะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกเล่าโดยหลวงปู่สิงห์ทองค่ะธรรมวโรที่ท่านพูดถึง หลวงปู่ขาวนะคะว่าครั้งหนึ่งเคยไปธุดงค์ด้วยกันแล้วก็ไปเจอโยมผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยโยมผู้หญิงคนนี้เนี่ยเล่าให้ฟังว่าจะมีตุ๊กแกตัวหนึ่งเนี่ยนะคอยมองเธออยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรพอเงยหน้ามองไปก็จะเห็นเจ้าตุ๊กแกตัวนี้เนี่ยมองเธอตลอดเวลาคือสามีของเธอเนี่ยเสียไปแล้วค่ะเธอก็เลยกราบเรียนถามหลวงปู่ขาวว่าเป็นไปได้ไหมว่าสามีเธอเนี่ยจะกลับมาเกิดเป็นตุ๊กแกหลวงปู่ขาวไม่ได้ตอบอะไรนะคะเพียงแต่บอกว่าก็ให้เมตตาเจ้าตุ๊กแกมันไปอย่าไปทำร้ายมันนะคะก็คือต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องเอาจิตเอาใจเนี่ยไปข้องแวะกับเขาก็แค่เอ็นดูเขาไปนะเมตตาเขาไปทีนี้พอตกกลางคืนค่ะหลวงปู่ขาวก็เทศสอนนะคะบรรดาลูกศิษย์นะคะว่าเห็นไหมจิตที่ไม่มีสติจิตที่เราไม่ได้ไม่ได้ระมัดระวัง ก็จะเกิดเป็นแบบนี้นะคะพูดง่ายๆว่าท่านสอนว่าตอนตายเนี่ย จิตถ้าไม่ได้มีสติไม่ได้ฝึกมาก่อนแบบนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ไปเกิดในจุดที่เราคิดเราห่วงอยู่คือสามีเนี่ยคงจะห่วงภรรยาหวงภรรยาก็เลยกลับมาเกิดใกล้ๆภรรยาแต่ดันมาเกิดเป็นตุ๊กแกนะคะก็เลยเฝ้าตามรักตามหวงภรรยาอยู่อย่างนั้นนะจะมาเกิดเป็นลูกเขาก็ไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงก็ไม่ได้แต่งงานใหม่นะคะก็มาเกิดเป็นเนี่ยนะตุ๊กแกคอยเฝ้ามองภรรยาไอ้พวกชาวนาที่หวงที่นานะบางทีก็กลับมาเกิดเป็นปูนาบ้างก็ถูกลูกหลานเอามาจับยำทำอาหารไปโอ้โหแบบนี้ก็น่าสงสารท่านคือใจความก็คือว่าจิตเราก่อนตายเนี่ยเป็นช่วงของการชิงภพนะคะคือเชื่อกันอย่างนี้นะชิงภพถ้าหากว่าจิตเราคิดเรื่องอะไรหวงเรื่องอะไรติดเรื่องอะไรก็จะไปอยู่ที่ตรงจุดนั้น ถ้าหากว่าทั้งชีวิตของคุณเนี่ยทำกรรมสิ่งหนึ่งเนี่ยซ้ำๆๆๆๆๆๆเป็นประจำนะคะก่อนตายไอ้ตรงนั้นมันอาจจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นคือจริงๆเขาจะมีการไล่ลำดับนะคะในช่วงของการชิงเคล็กชิงภพแบบนี้กรรมหนักที่เคยทำสมัยเป็นมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของกรรมที่ทำเป็นประจำอย่างการนั่งสมาธิวิปัสสนาได้ฌานแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุญด้านหนักนะคะกรรมด้านหนักก็มีเหมือนกันการฆ่าพ่อแม่การทำร้ายพ่อแม่นี่ก็เป็นกรรมหนักนะคะอันนี้ก็ก็จะเป็นในฝั่งของหนักมันก็จะมาให้ผลชัดๆเลยเนี่ยนะที่เห็นตอนใดบางคนก็จะพูดถึงเรื่องของคนที่ฆ่าสัตว์มาตลอดชีวิตอาจจะมีอาชีพที่ต้องฆ่าสัตว์ก่อนตายเห็น บรรพบุรุษเห็นปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยร้องโหยหวนเหมือนสัตว์หรือมีพฤติกรรมแปลกๆเอาหัวไปวิ่งฟาดเสาบ้างนะคะหรือร้องเหมือนไก่เหมือนปลาอะไรแล้วแต่นะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เขาบอกว่าเนี่ย ก่อนตายเนี่ย เป็นจุดสำคัญกรรมที่คุณทำมาตลอดชีวิตมันจะมีผลถ้าหากว่าหลายคนบอกว่าชีวิตประจำวันของฉันเนี่ยกลับมาคิดเลยว่าเราทำกรรมดีอะไรไว้บ้างนะคะทำเป็นประจำบ่อยๆเนืองๆอย่างเช่นตื่นตอนเช้ามาสวดมนต์ก่อนนอนสวดมนต์ระหว่างวันทำบุญให้ทานหรือระลึกถึงพระเป็นประจำบ่อยๆอันนี้ก็คือเป็นกรรมดีที่เราทำอยู่บ่อยๆในช่วงสุดท้ายของชีวิตสิ่งเหล่านี้มันก็จะมาให้ผลเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพยายามฝึกจิตเอาไว้บางคนห่วงครอบครัวห่วงภรรยาห่วงลูกห่วงหลานบางทีอาจจะต้องกลับมาเกิดใกล้ๆเขาแต่ก็ไม่มีใครการันตีได้ว่าจะเกิดเป็นอะไรโชคดีหน่อยอาจจะเกิดมาเป็นลูกเป็นหลานเขาอีกทีนึงแต่ถ้าโชคไม่ดีอาจจะเป็นอย่างเคสที่หลวงปู่ขาวท่านสอนลูกศิษย์นะคะว่าอันนี้เป็นเคสมาเกิดเป็นตุ๊กแกในอดีตเนี่ย เคยได้ยินเหมือนกันว่าที่มีพระที่เป็นพระที่อายุมากแล้วนะเป็นพระปฏิบัติดีด้วยนะคะท่านตั้งใจปฏิบัติแต่มาพลาดตอนท้ายค่ะเพราะว่ามีโยมเนี่ยถวายคล้ายๆจีวรมาเนี่ยพระไตรจีวรแบบนี้มาแล้วเป็นของใหม่ท่านก่อนจะตายก็ดันจิตเสี้ยวหนึ่งไประลึกหวนถึงนะคะว่าอ้าว ยังไม่ได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปเกิดเป็นคล้ายๆสัตว์ตัวเล็กๆแมลงเล็กๆเนี่ยอยู่กับจีวรนั้นเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วหรือแม้กระทั่งหลวงปู่เปลี่ยนที่ท่านไปเยี่ยมโยมที่ ต่างประเทศมั้งท่านจำไม่ผิดนะเป็นฝรั่งเนี่ย ก็จะมีจุดหนึ่งที่พ่อเขาที่เสียไปเนี่ยชอบนั่งดูทีวีและตรงนั้นก็จะมีตู้ปลาใช่ไหมคะปรากฏพ่อเสียไปแล้วเนี่ยนะเขาก็ไปซื้อตู้ปลามีปลามาปรากฏว่า พ่อเขาเนี่ยมาเกิดเป็นปลาอยู่ในตู้ปลาตรงนั้นนะลักษณะปลามันก็จะชอบหันไปทางที่เกี่ยวกับทีวีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะใจความสำคัญก็คือ พ่อเขาห่วงลูกห่วงหลานก็กลับมาเกิดตรงนี้เราคงไม่อยากจะกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราคงอยากจะเกิดเป็นนางฟ้าเทวดาพรหมหรือดีที่สุดก็คือไปอยู่ในแดนนิพพานมาเลยไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะคะดังนั้นเนี่ยให้จิตเราอยู่กับบุญอยู่กับกุศลหรือฝึกปล่อยวางให้มากๆเด็กๆแอนจะชอบอ่านบทความขององค์จี้กงนะคะเหมือนกับได้มาจะไม่ได้มาจากไหนติดอยู่ที่ฝาบ้านนะคะท่านสอนหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่แอนชอบมากก็คือใจความก็คือว่า เหมือนกับพ่อแม่ห่วงลูกห่วงหลานหรือแม้กระทั่งเราตัวเราเนี่ยห่วงใครก็ตามเนี่ยถ้าเราตายไปคนมักจะคิดว่าถ้าเราตายไปเขาจะอยู่ยังไงอย่าลืมว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตของเขา ถึงเราจะตายหรือไม่ตายก็ไปเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้เหมือนกับแต่ละคนเนี่ยเกิดมานับล้านล้านชาติแล้วบุญกรรมเนี่ยมันทำมันสานเป็นเส้นทางชีวิตของเราไปนะล่วงหน้าละนะถึงเราจะตายไปหรือเราไม่ตายเขาก็ต้องเดินตามเส้นทางนี้ไประหว่างที่มีชีวิตอยู่ก็ทำให้ดีที่สุดแต่ตายไปแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงหาอาทรเขาเขามีเส้นทางชีวิตของเขาอยู่ด้วยกันทำบุญด้วยกันให้มากให้ดีต่อกันไว้ต้องห่วงตัวเราเนี่ยแหละค่ะว่าเราทำอะไรในปัจจุบันดีหรือยังเพราะปัจจุบัน เป็นการสะท้อนว่าอดีตเราทำอะไรมากรรมที่ได้รับคือสิ่งที่เราเคยทำมาแต่ว่าอนาคตล่ะจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ปัจจุบันเราทำยังไงกันบ้างเราย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมทุกอย่างอันนี้จะยิ่งเห็นชัดขึ้นเมื่อเราโตขึ้นเรื่อยๆเราพบประสบเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเราจะเห็นเลยว่าอืมเราเป็นผู้รับผลของกรรมจริงๆไม่ใช่เฉพาะตัวเราคนรอบข้างเราก็เช่นเดียวกันหนีไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตายไม่มีอะไรอยู่นิ่งกับที่นะฮะก็ครูบาอาจารย์ก็สอนว่าให้มองอย่างนี้เป็นหลักไว้ วันหนึ่งเราก็จะค่อยๆปล่อยละวางออกไปได้โดยเฉพาะกายสังขารนี้นะคะ